จังหวะนี้หลุดมาแล้วเอ็มบัปเป้ล็อกหนึ่งทีแล้วนิ่มนิ่มมาอีกจังหวะแทงมาที่เคียซ่าไหลต่อมาที่เอ็มบัปเป้รอรอแล้วหักหนึ่งทีแล้วยิงนิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะเมสซี่หลุดแล้วหลุดแล้วหักหนึ่งทีแล้วปั่นโค้งๆนิ่มนิ่มมาอีกหนึ่งจังหวะเอโตเอโตรอรอแล้วหักแล้วปั่นโค้งๆนิ่มนิ่มเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมายสนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่างเพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนล็อกก่อนยิงให้มีโอกาสเข้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเหมือนกับที่ทุกคนเห็นไฮไลท์ต้นคลิปไปแล้วนะว่ามันทำยังไงนะก็วันนี้ผมก็จะมาสอน trick เล็กๆน้อยๆนะสำหรับการจบสกอร์นะการล็อกก่อนยิงนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอสองร้อยไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ไปดูกันเลยครับว่าวิธีการล็อกก่อนยิงนั้นมีวิธีการยังไงก็ไปดูกันเลยครับก็มาดูอย่างเช่นจังหวะแรกเลยนะทุกคนนะสมมติว่าเราหลุดมาแบบนี้แล้วให้เรามองคู่ต่อสู้นะว่าเขากำลังจะเข้ามาหรือเปล่าสมมติว่าเขากำลังจะเข้ามาแบบนี้แล้วให้มันขนานกับเราประมาณนี้นะทุกคนแล้วให้เราดึงอนาล็อกกลับหลังประมาณ สี่สิบห้า องศานะทุกคนนะทุกครั้งนะเวลาเราจะล็อกเข้าตัดเข้าในยิงนะทุกคนก่อนจะล็อกนะทุกคนให้เราปล่อย speed พอเราปล่อย speed แล้วเราค่อยล็อกกลับนะทุกคนนะมันก็จะได้แบบนี้เลยล็อกมาปุ๊บแล้วก็ยิงแบบนี้เลยนะทุกคนนะเราล็อกมาปุ๊บแล้วก็กดปั่นได้เลยนะมาดูอย่างเช่นอีกจังหวะหนึ่งนะทุกคนนะจะได้ดูแบบเข้าใจง่ายๆพร้อมกันนะทุกคนดูสมมติว่าผมแทงมาแบบนี้แล้วให้เราสังเกตตัวของเขานะว่าเขากำลังจะเข้ามาหรือเปล่านะพอเขาเข้ามาแบบใกล้จะถึงหรือว่ามันขนานแล้วให้เราปล่อย speed แล้วก็ดึงกลับทันทีนะทุกคนเข้าไป สี่สิบห้า องศาเหมือนเดิมนะทุกคนนะมันก็จะทำให้เราล็อกตัดเข้าในแล้วยิงได้ง่ายขึ้นแบบนี้เลยนะทุกคนนะแล้วเราก็กดยิงได้ทันทีเลยนะทุกคนก็มาดูอีกจังหวะหนึ่งนะสมมุติว่าผมหลุดมาแล้วถ้าเราไม่มีตัวประกบแล้วก็หักยิงเหมือนเดิมได้อยู่ดีแบบนี้นะทุกคนนะมันก็จะมีโอกาสเข้าสูงนะทุกคนดีกว่าวิ่งไปตรงๆแล้วก็ยิงยัดๆนะทุกคนอันนั้นมันเข้ายากมากนะดูจังหวะนี้ปุ๊บล็อกแล้วก็ยิงประมาณนี้เลยให้เราวิ่งวิ่ง speed มาแล้วปล่อย speed แล้วก็ล็อกเข้าไปข้างในนะทุกคนนะแล้วก็กดปั่นได้เลยนะก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ลองเอาไปฝึกทำตามกันดูได้นะ trick เล็กๆน้อยๆนะสำหรับการล็อกก่อนยิงนะทุกคนโอกาสเข้ามันก็สูงมากๆนะดีกว่าเราจะวิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วก็กดปั่นแรงๆนะทุกคนนะก็กดปั่นเบาๆไม่ต้องเยอะนะหักปุ๊บแล้วก็กดปั่นได้เลยนะทุกคนไม่ต้องแรงมากนะมันจะทำให้ผู้รักษาประตูนั้นขาตายนะทุกคนนะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ